อร่อยมากสดชื่นมาก สวัสดีค่ะ พบกับเนเซ่นะคะ กับเนเซ่บิวตี้สวยในแบบที่เราเป็นค่ะ วันนี้ค่ะก็จะมาบอกว่าน้ำผลไม้ที่ทานแล้วทำให้ผิวใสนะคะ ก็จะมาบอกสูตรที่เนทานวันนี้นะคะเนปั่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้ วันนี้
แต่ก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า เอ้ยภารกิจที่ต้องกู้ผิวดำให้ปังเหมือนเดิมเนี่ยมีอะไรบ้างที่เนทานนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยแตงโมนะคะ ก็คือช่วยทำให้ผิวขาวได้ ขาวกระจ่างใสได้ แล้วก็ทำให้ไม่บวมน้ำนะคะ ตัวทำให้ร่างกายสดชื่นได้ด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นองุ่น ซึ่งองุ่นเนี่ยจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้ทำให้ผิวขาวใส 100% หรอกค่ะ แต่ว่ามันจะช่วยเรื่องแบบเกี่ยวกับการต้านริ้วรอยได้ เพราะว่าบางทีแบบทุกคนก็จะเห็นเรื่องไวน์แดง เรื่องการดื่มไวน์ก็จะทำให้แบบว่าเหมือนผิวมันอ่อนเยาว์ได้อย่างนี้นะคะ ดังนั้นในแก้วนี้ก็จะมีองุ่นด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเนี่ยใช้1ลูกเลย แอปเปิลก็คือมันจะช่วยเรื่องผิวขาวใสได้เหมือนกันนะ ซึ่งในกินมาหลายๆวันเนี่ยเนรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้น พอการปั่นรวมกันแล้วแบบดื่มเป็นแก้วเลยอ่ะ มันทำให้เหมือนกับว่าเราได้กินผลไม้เยอะมากนะคะ ก็เลยทำเป็นการปั่นดีกว่า แบบกินเป็นผลๆอย่างนี้นะคะ โอเค ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวสับปะรด อันนี้เนหั่นออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าปั่นไปหมดแล้วเลยเหลืออยู่เท่านี้นะคะ ก็จะมีตัวสับปะรดนะคะ สับปะรดที่ทานเนี่ย ตัวสับปะรดเนี่ยจะช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใส เรื่องขาวกระจ่างใสได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นมะละกอ กอนี่ก็จะทำให้ผิวขาวใสด้วยอยู่แล้วนะคะ แต่ผลไม้ทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยที่เนพูดมานอกจากจะทำให้ผิวใสแล้วอ่ะ มันก็จะช่วยเรื่องระบบขับถ่าย เรื่องการไหลเวียนของเลือดได้ แล้วก็ทำให้แบบ การขับถ่ายดีใช่ไหมคะ การหมุนเวียนของเลือดมันดีขึ้น ก็จะทำให้ผิวของเราอ่ะมันกระจ่างใสขึ้นได้จริงๆ คือมันดีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วตอนนี้คือเข้ามาวันที่ 12 แล้ว ผิวเนเนี่ยนุ่มขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วยจริงๆ ก็จากการที่ดื่มน้ำพวกนี้เป็นประจำทุกวันเนี่ยแหละค่ะ โอเค สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็เป็นสูตรผิวใสอีกสูตรหนึ่งนะคะที่เนทาน
แล้วเดี๋ยวก็จะมาดื่ม
แล้วเดี๋ยวมาดื่มกันเลย อันนี้เนปั่นแบบไม่ใส่น้ำแข็งเนปั่นนะคะ ก็คือปั่นส่วนแต่ละส่วนเนี่ยตามที่แบบต้องการเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าจำนวนเท่าไหร่ยังไง ก็คืออยากทานเท่าไหร่ก็ใส่ตามเท่านั้นไปเลยนะคะ ก็จะไม่ใส่น้ำแข็งด้วย แต่ว่าผลไม้ส่วนมากเนจะหั่นแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ พอเวลาจะใช้อะค่ะ ก็ หยิบออกมาแล้วก็ปั่นดื่มเลยนะคะ เนจะไม่ค่อยกินเป็นแบบผลไม้แยกกากนะคะ เพราะว่า แบบกากใยของผลไม้เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆ แล้วไม่แยกกากก็คือปั่นรวมกินไปเลย อร่อยมากสดชื่นมากแล้วก็เห็นได้ชัดเจนนะเพราะว่าตั้งแต่ที่ดื่มน้ำผลไม้เป็นอาจินเนี่ยแบบตั้งใจดื่มจริงจังมากเนี่ยรู้เลยว่าไม่ค่อยอยากกินขนมแล้วก็ไม่ค่อยกินน้ำหวานๆเลยเพราะว่าน้ำตาลจากผลไม้อะจริงๆมันมีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่ว่าผลไม้บางอย่างมันก็จะมีน้ำตาลสูงมากไว้เดี๋ยวจะออกมาทำคลิปอีกผลไม้ตัวไหนที่น้ำตาลเยอะมากถ้าเกิดกินเยอะมากเกินไปก็ไม่ดีนะกินในปริมาณที่พอเหมาะก็พอแล้วเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีสูตรใหม่หรือว่าสูตรไหนที่ทานแล้วดีจริงๆนะคะหรือช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้เนก็จะเอามาแนะนำให้อีกอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะสามารถกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะคะวันนี้เนไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ